ผู้บริหารผู้บริหารสมาชิกหอการค้าจาก ภูเก็ต กระบี่พังงา พี่น้องสื่อมวลชนจาก ทั้งสามจังหวัดที่มา พร้อมกันที่ห้องประชุมแห่งนี้ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ต้องขอบคุณทางคนจัดงานนะครับ ที่ให้ผมได้มา พูดในเรื่องของ เกี่ยวกับงานสำคัญที่เราจะจัดร่วมกัน ในนามของกลุ่มอันดามัน ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
To start the business with.
Ok I take care I take care.
Solutions. We produce smart bench solutions for municipalities, corporates.
We met in the lift. We met in the lift. How much was you? เซอร์เบียและก็ สเปน ว่า เรามีโอกาสที่จะนำเสนอพื้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่ของเราที่ ทางกรมธนารักษ์
ทางเราก็ได้ไป ส่วนท่านก็ท่านยินดีที่จะ
If I would know, I would tell you, but I don't know because you don't have Thai partner. If the Thai partner develops it, then I can answer how much would it cost. In euro, that would be a couple of thousands of euros.
ขออนุญาตรับรอง
เบี้ยรับ สามร้อยสิบสามจุดสองห้า บาท รวมรายรับ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่น บาท ค่าแบบฟอร์ม ซี โอ และค่ารับรองเอกสาร ซี โอ สามแสนห้าหมื่นหกพันหกร้อย บาท เงินสนับสนุน
เรา
สวัสดีค่ะ ที ที บี ค่ะ ไทยธนชาตนะคะ วันนี้นะคะของแบงก์เราก็จะมี พี เอ ตัวใหม่เป็น พี เอ Smart ค่ะ เริ่มต้นแค่ปีละ เก้าร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ ตกแค่วันละประมาณ สองบาทห้าสิบ สตางค์ สิ่งที่จะได้รับก็จะมีนี่ค่ะ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าทุนประกันชีวิตสำหรับเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุค่ะ ผู้รับผลประโยชน์ก็จะได้ สามแสน บาท แล้วก็จะมีในส่วนของค่ารักษาพยาบาล หนึ่งหมื่น บาทต่อครั้งค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของค่าชดเชยรายวันวันละ ห้าร้อย บาทนะคะ อีกแผนหนึ่งจะเป็นแผนเอ็กต้าค่ะ ก็จะมีในส่วนของทุนประกันชีวิตให้ ห้าแสน บาท แล้วก็มีส่วนของค่ารักษาพยาบาลเพิ่มจากแผนก่อนก็คืออีก หนึ่งหมื่น บาทเป็น สองหมื่น บาท แล้วก็มีค่าชดเชยค่ะจาก ห้าร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาท เบี้ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพิ่มจากเดิมประมาณ สองจุดห้า บาท แค่นั้นเองค่ะ
ที่จะทำ
สนใจสอบถามได้นะคะ
เดี๋ยวลงรายละเอียดให้แต่ว่า สรุปว่าเดี๋ยวทาง
เราถ้าต้องการรับคะแนนเร็วนะคะ ก็จะเป็นบัตรเครดิต So Fast นะคะ ถ้าต้องการรับเครดิตเงินคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกยอดการใช้จ่ายก็จะเป็นบัตรเครดิต So Smart ค่ะ เรียนเชิญนะคะ อนุมัติไวค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นโอกาสดี เรื่องของการเตรียม
อิสลามนะคะค่ะธนาคารอิสลามอ่ะถ้าเกิดลูกค้าใช้บริการนะคะ ทุกเชื้อชาติศาสนาค่ะ ใช้บริการได้หมด ไม่ได้ใช้เฉพาะของมุสลิมเท่านั้นนะคะ แล้วก็ธนาคารอิสลามมีผลิตภัณฑ์เหมือนธนาคารพาณิชย์ทั่วไป ก็ตอนนี้ของธนาคารอิสลามก็จะตัวหลักก็มีบ้านแลกเงิน สินเชื่อ top up สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นอัตรากำไรที่สามารถสู้กับตลาดและแข่งขันกับตลาดได้ทั่วไปค่ะค่ะ
For Phuket, uh, for the Specialized Expo in twenty twenty-eight.
เห็นไหมครับ เห็นด้านหลังไหมครับ เห็นหมดนะครับ เห็นหมด เห็นหมด โอเค โอเค